เฮ้ยถ่ายรูปกัน กล้องร่วง
ถ่ายไงวะ หันมาหันมาหันมา หนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ได้
ต้องถ่ายตีนด้วย
โอ๊ย ไม่เห็นหมดอ่ะ
ต้องหน้าพลาดแน่ๆเลย ดีละ
อ้าม ไป หนึ่งสอง
เออ เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวกลัวเรื่อง
เอาไว้
หนึ่งสอง
โอ้ไม่เห็นน้องเลย <laughs> น้องอยู่ในดงชา
โอ้โหวิ่งเลยไล่ช้าจ้า แล้วพี่ต้องรถจอดไหนพี่รู้ไหมนะ
จอดแถวนี้ก็ได้มั้งไม่ต้องขึ้นไปสุดหรอก
แถวนี้ แถวนี้ก็ไม่จอด โอ้ยเปิดไฟแล้วอ่ะ
นี่
เปิดไฟแล้วอ่ะ
บนนี้เนี่ย
จะมีจอดไหมน่ะ
ไม่มีไม่ม
โอ้คนอย่างเยอะอ่ะ
ี
ต้องมาตอนกลางวันเนาะแบบแสงสว่างสว่างเนาะจะสวยมากเลย
ต้องได้ต้องได้แสง
มันจะเขียวเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขากลับกูไปมาอีกรอบดิ
โหยไม่เอาแล้วไปบ้านลุงอีก เวลาหมดพอดี
ที่ไหนวะ
ดอกคำใต้พะเยา
อ๋อ เย้ย มีมั้ง
วนออกมั้งเนี่ย
มีแต่ป้ายกทมนะ
อืม ไม่มีที่จอดอ่ะ โหเลขทะเบียนเจ็ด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 
อืมร้านอาหาร
โอ้ข้างบนก็สวยนะ จอดตรงเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่มั่ง
ไม่ได้จอด
เนี่ยอีบิ๊กไบค์สองคันเนี่ย แม่ง
เอออีเหี้ย จอดที่มอไซค์ธรรมดาไม่ได้
โอ้แบตจะหมด
โอ้คนนั้นขาวขาว
มีที่พักไหมแถวเนี้ย ข้างบนเนี่ย
ไม่ไม่มีนะ แต่ร้านอาหาร